น้องเขาอะพี่
อะไร
น้องรถน้อง
ก็รู้ว่า อะไร ไปไหม
รถน้องเขา
ก็รถน้องเขาก็รู้ว่า มันจะทำอะไร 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 กูถามนี่ แล้วกูถามมึงได้ไหม
เอา
แล้วคุณชนได้ไง
เอา เอา
คุณมีสิทธิ์ชนได้ไงรถเขา
เอา
รถน้องเขา
ถ่ายรูปกูนี่เอานั่นแหละ
แล้วคุณมีสิทธิ์มาชนรถเขาได้ไง
มึงจะทำอะไร จ่ายมาพรุ่งนี้ให้กูจ่าย
แล้วคุณมีสิทธิ์มาชนได้หรือไง
เฮ้ยไม่ต้องมาคุย
ทำไม
ทำไม
ไม่ต้องทำไมอ่ะ
เอาลองดูดิ
ไม่ใช่รถเรา
กูซ่อมรถมึงเท่าไหร่
โทษตำรวจนะ
พรุ่งนี้
แล้วรถน้องเขาจะเคลียร์ยังไงอ่ะ
อ่ะทำไม มึงเคลียร์กูมาก่อนนี่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันคะ
ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวก็จ่ายมาซีจ่ายมาซีค่าเสียหาย
กูจะซ่อมให้อ่ะ เท่าไหร่บอกมาไปเรียกร้อยเวรมาไป
ก็เดี๋ยวไปคุยที่โรงพักครับ
ไม่ต้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เรียกว่าที่ตำรวจอ่ะใครตำรวจอ่ะ
เดี๋ยวเรียกให้เดี๋ยวเรียกให้เดี๋ยวเรียกให้
เรียกมาเลย
ครับผมจะเรียกให้
เรียกมาเลย โอเคเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ เรียกมาเลยตำรวจอ่ะ กูเรียกมา
สวัสดีครับตำรวจเหรอครับ เกิดอุบัติเหตุตรง
เรียกมา
สามแยกท่าเสาอะครับตรงศูนย์รวมยางท่าเสาอะครับ
กูว่ารถมึงเสียหายเท่าไหร่
ไม่ครับ
รู้ว่าเสียให้เท่าไหร่
ตรง ที่จะไป
เออ
แขกเรามา
ทางค่ายครับผม
การแต่อันนี้คดีนี้เคสน้องเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรรถน้องเลย
เออ อ่ะก็ลองมาลองมาลองมา
รถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์ครับรถมอเตอร์ไซค์จอดเฉยๆเขามาชน
ก็กูเมากูยังบอกเลย
เฉยๆครับแล้วประมาณว่า
มา
ครับผมไม่เลยครับก็
มา
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเรื่องเราเลยจบเลยถ้าอย่างเงี้ย
ตรง ศูนย์รวมยางท่าเสาครับผม
งั้นคุณโวยวายก่อนได้
เออ เออ
เขากำลังหาเรื่องอยู่ครับช่วยด้วยครับ
ปาดแล้วไอ้ตัวยังไง
เอา ไปคิดกันไหนกับกูที่บ้าน กลับบ้าน
กลับได้ไง ไปไม่ได้ต้องรอตำรวจก่อน
จะไปไหน
เรื่องของกู
เรื่องมึงคุยแล้วล่ะมึงชนเขาอะเอาไหม
เอา กลับไม่ได้กลับไม่ได้
ไปอ่ะไปอ่ะไปอ่ะ
ตามอย่านะตามอย่านะตามอย่านะตาม
ไปอ่ะไม่เป็นไรค่ะมีกล้องค่ะ
โอเคได้
ตามกุญแจรถออกมาก่อน
ไม่ต้อง
ไม่มีสิทธิ์ไปอยู่เฉยๆ
ป่านออกมาป่านออกมา
เออกูกลับบ้านบ้านกูอยู่เนี่ย
ไม่ต้อง
ตามออกมาตามออกมา
รอได้รอ
ตามออกมา
รอตำรวจก่อนดีครับ
เอากุญแจรถมันออกมาพี่
จะรีบไปไหนครับ
ลองโหลดแป๊บนึง
ขอดูหน้าหน่อยสิ
ไม่กลัวก็อยู่เฉยๆ
โอ้ยใครที่ไหน
เออดานเฮียมึงเมาแล้วมึงมาขับรถชนเขามึงไม่รับผิดชอบอีก
เอา
เอาควยแหละ
ทำไมกูจะไม่ได้ไปชอบมึงเป็นใคร
กูเป็นพี่น้องเขาเนี่ยมึงจะทำไม
ทำไมแล้วมันเป็นหนี้กูเนี่ย
เราเป็นหนี้เขาช่วยหนูด้วยอะ
เอานี่ก็ส่วนนี้
แต่พี่ไม่รับผิดชอบ
มันไม่เกี่ยวกัน
เออ มึงต้องมาช่วย
มัน พี่มาทำอย่างนี้มันไม่ถูกเลยพี่ นะ
มา
มันเสียหายร้านผมก็เสียหายเนี่ย
พี่ไม่ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรออย่างเงี้ย
เออ ฮะ
ว่าไม่ได้ตั้งใจเลยก็มาทำก่อนไง
แล้ว เนี่ยมันเป็นหนี้กู อย่ามาคุย
ก็นี่ไง
เออ
นี่ก็ส่วนนี้ไงพี่นั่งคุยกันได้คุยภาษาคนคุยภาษาคน
แต่เป็นหนี้เราก็มีหลักทรัพย์
คุยมาละคนนี่
ไทยไงพี่ เออแล้วพี่มาทำอย่างนี้ได้ไงล่ะ
กูทำไง
อ้าว
รถมันยังซ่อมเท่าไหร่
อ้าวผมรู้
เออ
นี่นะครับเขามาชน นะครับ
ความถูกต้องมันอยู่ตรงไหน แค่กูจะซ่อมรถเนี่ย
มาชนรถผมนะครับผม
กูจะ ซ่อมได้
เหมือนมันว่าเขามา
ความถูกต้องมันอยู่ตรงไหน
ทวงเฉยแล้วบอกว่า
ถามนี่
คือชนรถผมนะครับ ถ่ายแล้วครับ
งงเลยตอนนี้ไม่คิดว่ารถอะไรชนมันวะ
เดี๋ยวไปต่อที่โรงพักแล้วกันครับ
เออ อย่ามาตอแหล
แล้วตอแหลยังไงก็ได้ยินเสียงโคกนั่งกันอยู่ในบ้านจะตอแหลตรงไหนวะ
คนนะ มึงไม่ต้องมาถ่ายรูปกูหรอก มึงไม่ต้อง